จากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เรียนท่าน ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ปัญหา โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นการแถลงห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม
ร้อยเอ็ดสรุปสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งที่ สามสิบห้า ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แต่ยังคงสร้างความตระหนักในมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
แยกตัวสังเกตอาการที่บ้าน
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้า นาฬิกา นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการแถลงข่าว เรื่องสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สามสิบห้า ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายเจนเจต เจนนาวิน ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด พันเอกวีรพงษ์คำสิทธิ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำนวยระดาบุตร ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าว ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้เข้าเกณฑ์ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ยอดสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด ราย พบผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สาม ราย กลับบ้านแล้ว สาม ราย ตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า ราย ข้อมูลการติดตามผู้เดินทางมาจากพื้นที่เขตติดโรคติดต่ออันตราย ข้อมูลระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แยกกักกันตัวเองที่บ้านพัก จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ติดตามเฝ้าระวังครบ สิบสี่ วัน จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ข้อมูลผู้เดินทางมาจากประเทศอื่นๆ คุมไว้สังเกตอาการที่บ้านพัก จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้า คน ติดตามครบ สิบสี่ วัน จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้า คน ข้อมูลผู้เดินทางมาจากกรุงเทพและปริมณฑล ข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม แยกตัวสังเกตอาการที่บ้านพักจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คน ติดตามครบ สิบสี่ วัน จำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก คน ยังไม่ครบ สิบสี่ วัน จำนวน สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คน และผู้เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงอื่นๆ แยกตัวสังเกตอาการที่บ้านพัก จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสอง คน ติดตามครบ สิบสี่ วัน จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสี่ คน ยังไม่ครบ สิบสี่ วัน จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คน ตามที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่ ห้า ซึ่งได้มีการผ่อนคลายให้กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต รวมทั้งกิจกรรมด้านการออกกำลังกาย หรือการดูแลสุขภาพ โดยให้สถานประกอบการตามประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถดำเนินกิจการได้นั้น ขอให้ทางผู้ประกอบการได้ตระหนักในมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด ขอให้ทุกแห่งจัดให้มีการวัดไข้คัดกรอง การสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การล้างมือ หรือมีจุดบริการแอลกอฮอล์ การเว้นระยะห่าง การรักษาความสะอาด ปฏิบัติอย่างเข้มงวดทั้งกับผู้ให้บริการ และผู้รับบริการ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดได้อีกครั้ง หากพบว่าสถานประกอบการหรือสถานที่ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าว อาจมีความผิดตามกฎหมาย และถูกสั่งปิดสถานประกอบการ หรือสถานที่นั้น ส่วนการจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้จำหน่ายได้เฉพาะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกา แต่ห้ามจำหน่ายในวันพุธที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากเป็นวันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติ ได้ยกย่องให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากล ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ ล้างมือ กินร้อน ไม่กินร่วม สวมหน้ากากอนามัย อยู่ไกลกัน สอง เมตร
สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อย ทางมาจากพื้นที่เขตติดโรคติดต่ออันตราย ข้อมูลระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แยกตัวสังเกตอาการที่บ้านตามครบ สิบสี่ วันจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก คน ยังไม่ครบ สิบสี่ วันจำนวน สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ติดตามครบ สิบสี่ วันจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ติดเชื้อสะสมจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในการที่จะบริหารจัดการ นะครับเพื่อไม่ให้ ผู้ต้องขังพี่น้องผู้ต้องขังของเรานะครับได้รับ เชื้อจากเชื้อไวรัสโคโรนานะครับที่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดตามนโยบายของรัฐบาลครับนโยบายของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ นะครับในส่วนของการบริหารจัดการของเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะให้พี่น้องผู้ต้องขังของเราปลอดภัย นะครับไม่ได้รับเชื้อดังกล่าวนะครับ ดูแลผู้ต้องขังนะครับโดยแบ่งผู้ต้องขังเป็นสองกลุ่ม วันนี้นะครับเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ต้องขังทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน มีเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งคน นะครับในผู้ต้องขัง สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง คนนะครับแยกผู้ต้องขังได้หลักๆได้สองประเภท คือหนึ่งผู้ต้องขังที่อยู่ ภายในเรือนจำ นะครับประเภทหนึ่งกับผู้ต้องขังที่ ต้องออกมาข้างนอกหรือผู้ต้องขังที่เข้ามานะครับสองประเภทนี้นะครับ เรือนจำได้บริหารจัดการในเรื่องนี้ในส่วนของผู้ต้องขังที่อยู่ภายในนะครับ แกนบังคับนะครับให้ผู้ต้องขังเนี่ยสวมหน้ากากอนามัย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ร้อยเอ็ดร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ผู้ใจบุญนำอาหารเครื่องดื่มผลไม้ถุงยางชีพแจกจ่ายให้ประชาชนชาวร้อยเอ็ดที่ประสบภัยโควิด สิบเก้า ที่บริเวณลานสาเกตนครหน้าบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหก นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนการบริหาร ส่งมอบอาหารและถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัดชาวเกษตร สองพันสาม ร้านช่างอ๋อยออโต้ซาวด์ ชมรมลีลาศรำกระบอง บริษัทเอกธนาพิโก หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด รอสิบหกพันหนึ่ง ทีมอาร์มี่เดลิเวอรี่ นมทุ่งกุลาเดรี่ฟู้ด คุณอัมไพวันเจริญบุตร พันตำรวจโทชัยสุนันทนาโชติและคณะข้าวสองร้อยกล่อง คุณจงกลและตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ทางนี้มีแจกทุกวัน ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้
2 19ร้อยหกสิบสาม
ให้ยืนออกกันนักโทษหนึ่งคนนะคะ
มีแจกอาหารข้าวกล่องที่หน้าบึงพลาญชัย
สำหรับนี้นะคะได้รับสิ่งของบริจาคแล้วแต่เรานะคะมีหมวกให้เท่ากันเนาะนะคะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา โดยไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ตรวจบัตรประชาชน
ห้ามยืนออกัน
เพียงไปรับด้วยตนเอง
วน ออกทางด้านขวาด้านซ้ายของ
หากท่านใดองค์กรใดมีความประสงค์จะจองวันแจกอาหาร หรือจะแจกร่วมหรือจะร่วมสมทบ
เดี๋ยวรบกวนขอเจ้าหน้าที่นะคะช่วยยกของกันสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวรบกวนกันสักนิดหนึ่งค่ะ
สนับสนุนเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดสอง แปดสี่ศูนย์สี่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 
เต็นท์หนึ่งสองนะคะรบกวนเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ ลิตค่ะนมทุ่งกุลาไดรี่ฟู้ดนะคะและคุณจะมีความสุขด้วยใครค่ะที่ผ่านจุดคัดกรองจุดที่สองนะคะเดินตามราวแนวกั้นของเรามาค่ะระยะห่างทางสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะนำดู หยิบเอาใส่กล่องนะคะขวาลงสักนิดนึงนะคะสำหรับถ้าต้องนะคะรบกวนนะคะนี่ค่ะคิวของท่านนะคะหย่อนลงในกล่องนะคะวนออกทางขวาด้านทางซ้ายนะคะรับสิ่งของบริจาคและรับนมเป็นจุดสุดท้ายนม เอาละค่ะรักษาระยะห่างทางสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะรบกวนนะคะไม่ว่าถึงคิวท่านนะคะมีบัตรคิวอยู่ในมือนะคะรบกวนนะคะหย่อนลงในกล่องรับสิ่งของบริจาคนะคะหย่อนบัตรลงในกล่องค่ะรับสิ่งของบริจาคค่ะบ้านได้เลยนะคะ ระยะห่างทางสังคมค่ะ Social Distancing สำคัญที่สุดนะคะช่วงแข่งกันด้วยนะคะก็ต้องไปเป่าออกกันเนาะค่ะเนาะใดกันค่ะและตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหจกชเกษตรสองศูนย์ศูนย์สามค่ะร้านช่างออกออโต้ซาวค่ะใส่ใจดีนะคะที่สนับสนุนของเราในวันนี้นะคะเรายังจะมีกันและกันแบบนี้เก้าพฤษภาคมนี้นะคะอย่าลืมค่ะล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างตอนนี้ตึงเครียดไปมากกว่านี้นะคะรบกวนนะคะห่างกันนะคะ social distancing นะที่สุดนะคะใดกันทุกคนนะคะเนาะหยิบนะคะบัตรคิวของท่านนะคะลงในกล่องค่ะกางถุงออกรับสิ่งของนะคะวนออกด้านขวายางไปเรื่อยๆค่ะอย่างก็เอาเมิดโลดนะคะรับรับสุดท้ายผู้ละถุงเนาะค่ะเนาะผู้ละถุงนะคะต้องขอขอบพระคุณกันด้วยนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะท่านพลตำรวจนะคะบริษัทเอกชนาธิโกค่ะหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณทรงพลค่ะรอสิบหกพันหนึ่งทีมอาร์มี่เดลิเวอรี่ค่ะนมทุ่งกุลาไดรี่ฟู้ดและไปสักนิดหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะรับสิ่งของบริกลับบ้านได้เลยค่ะกลับบ้านได้เลยนะคะไม่อนุญาตให้ยืนออกกันเนาะโซเชียลค่ะว่าเราจะผ่านช่วงโควิด สิบเก้า นี้กันไปด้วยกันทั้ง รับสิ่งของบริจาคแล้วกลับบ้านได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ
ดูคนข้างหน้านะครับ ดูแถวตัวเองดูคนข้างหน้านะครับ
ขอขอบพระคุณกันด้วยนะคะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังคัดกรองและตรวจสอบ
ยืนข้างๆแล้วก็ยืนห่างกันหนึ่งช่วงแขน ค่อยๆเดินไปช้า
โรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทล จัดแคมเปญใหญ่ต้อนรับวันที่ ห้า เดือน ห้า เอาใจสายช้อปปิ้งออนไลน์ กับแคมเปญ ห้าจุดห้า Mega Sale ลดสุดไม่หยุดช็อป ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โรบินสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จัดหนักกับดีลสุดคุ้มมากมาย ที่จะทำให้คุณไม่หยุดช็อป ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์ชั้นนำจากทุกแผนกลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิเครื่องสำอางลังโคม คลินิก คิลส์ นาฬิกาคาซิโอ เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิป ทีฟาล ทอมสัน แฟชั่นเครื่องแต่งกาย โค้ช อาเนโล สินค้ากีฬาและสุขภาพ กามิน อาดิดาส ไนกี้ สินค้าเด็ก มามิโปโกะ เบบี้เลิฟ ฮักกี้ แจกโค้ดส่วนลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อช็อปครบ สามพัน บาท และใช้เป็นส่วนลดสูงสุดไม่เกิน สี่พัน บาท สมาชิกเดอะวันรับคะแนนเดอะวัน ห้า เท่า เมื่อช็อปครบ ห้าพัน บาทขึ้นไป ท่านที่ชำระผ่านบัตรเครดิตลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ และรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ เฉพาะบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ พร้อมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทุกคำสั่งซื้อ สายช็อปออนไลน์ไม่ควรพลาดกับแคมเปญ ห้าจุดห้า Mega Sale ลดสุดไม่หยุดช็อป ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรบินสันออนไลน์ คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท โรบินสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช